โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง
โดยภาพรวมข้อมูลทั่วไปของตำบลบ้านนา มีพื้นที่ประมาณ 117 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 73,125 ไร่ ตำบลบ้านนามีการปกครองทั้งหมด 12 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด 7,529 คน 3,054 ครัวเรือน สำหรับผลการประเมินศักยภาพตำบล ตำบลบ้านนาจัดอยู่ในตำบลที่มีความอยู่รอด
ด้วยภูมิประเทศของตำบลบ้านนาส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง ที่ราบสูงเนินเขาและที่ราบ มีเทือกเขาบรรทัด จึงทำให้มีทรัพยากรการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงวัฒนธรรม เชิงอนุรักษ์ที่โดดเด่น และประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พื้นที่ตำบลบ้านนามีทุนทางสังคมและศักยภาพที่หลากหลาย เช่น โรงพยาบาล โรงเรียน ศาสนสถาน ทัณฑสถาน ป้อมตำรวจ แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงอนุรักษ์ เชิงประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ และกลุ่มวิสาหกิจ สินค้าโอท็อปต่างๆ
ในส่วนกลไกการทำงาน นวัตกรได้ติดต่อประสานงานกับชาวบ้านในชุมชน รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลบ้านนาหรือที่ว่าการอำเภอ เพื่อทำกิจกรรมพัฒนาตำบล
กิจกรรมที่ดำเนินการในแต่ละพื้นที่ของตำบลบ้านนามีทั้งหมด 8 กิจกรรม ซึ่งขอนำเสนอกิจกรรมหลัก 4 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 พัฒนาผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปสมุนไพรในพื้นที่ให้ได้คุณภาพมาตรฐาน การปลูกขมิ้นในพื้นที่มีจำนวนมาก ทำให้ผลผลิตล้นตลาด จนทำให้ราคาตกต่ำ และยังขาดการแปรรูปขมิ้นเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น กิจกรรมที่ 2 ชุมชนยังไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถเข้าถึงชุมชนแบบวิถีใหม่ หรือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาพัฒนา กิจกรรมที่ 6 ชุมชนขาดความรู้การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย กิจกรรมที่ 8 การพัฒนากระบวนการสร้างมูลค่าเพิ่มจากขยะในชุมชน ประชาชนในพื้นที่ขาดความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะที่ถูกวิธี อาทิเช่น การคัดแยกขยะและการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินการชุมชน เพื่อส่งเสริมการนำพืชสมุนไพรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และยังสามารถช่วยดึงราคาผลผลิตเกษตรกรสมุนไพรไม่ให้ตกต่ำ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบล และเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน เพื่อให้ชุมชนมีความรู้ด้านเทคโนโลยีนำมาเชื่อมโยงกับการดูแลสุขภาพได้ ชุมชนสามารถสร้างรายได้จากการคัดแยกขยะ เพื่อนำขยะไปแปลงเป็นมูลค่า ขอบคุณค่ะ